มึงจำไว้มึงจำมึงเสือกจะต้องตีมึง จำไว้
โมโหหมา
มึงโดนแน่นะเนี่ยจำไว้
จำไว้ จำไว้อืม
ปรุงเยอะนะเนี่ย
อืม
โอ้ใส่พริกด้วย
อืม เผ็ดโอ้โหนึกว่าจะเอาอีกเอาก่อนไปก่อนก่อน
มึงจำไว้มึงจำไว้
อืมจำไว้จำไว้
มึงก่อตีกูไปเรียนโดนนะ ปืนนะไหม ฮะเสือ ฮะ มองมองไอ้ทีเดียวเดียวเดียว
ปิงพูดกับใครอ่ะ
หมา นอนเลย
อืม เรียกไหมมาม่า ไม่สนละ
อืม
อืม อะไรโอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้ มันเทียมไงวะ
กระเทียมกระเทียมอ่ะพริกไปกระเทียมกลีบเออ อ่ะซด
อืมชูชื่นใจไหม
อือหือ
หอมใจ
โอ้ย
เพิ่งซดไปสองทีแค่นั้นแหละอันนั้นอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะเป่า ค่อยร้อน
อันนี้ป้าปลุกเลี้ยงสองถ้วยนะ
จ้า
งั้นกินเลยเลอะแล้ว ของชอบเขานะเตี๋ยวเนี่ยเขาชอบ อืมชื่นใจ ปิงอร่อยไหมครับ สุดยอดอะนะ
พูดดิคุยกัน
คุยกัน
อ่ะคุยกัน
ปิงเงยมาคุยบ้างสิว่าอร่อยอ่ะ
อ่อนเลยชิบเลย ลอยพอไป
มองมองกล้องหน่อยดิมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
เออเออ
เล่นหูเล่นตา เล่นหูเล่นตากล้องหน่อยเออ
โอ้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 น่ารักอ่ะ
เออน่ารักอ่ะชูสองนิ้วด้วย
ปิงน่ารักอ่ะ ปิงบอกว่ายุ่งจริงเลยจะกินกันเท่านี้แหละนะครับ
อะไร